ทุกคนตอนนี้เราก็จะไปออกกองที่เชียงใหม่4 วัน 2 คืน เราจะไปนั่งทำงานกับพี่เขาเรามาดูกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้เราจะเจออะไรบ้างประตูน่ากลัวโอ้โหห้องที่ปิดยากมาก ไปจักรยานดีกว่าโอ้เบาะอย่างแหลมเลยแทงตูดเจ็บมากเหนื่อยละ
เตียงห้องเธอเป็นเตียงเดี่ยวหรือว่าเตียงคู่ ถ้าอยากรู้อะไรดีๆมาห้องพี่ตอง
คนลุกตั้งแต่ห้องยังดูใหม่อยู่เลย
เคยได้ยินห้องใหม่สร้างบนป่าช้าเก่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
กลัวไม่นอนแล้วคืนนี้ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในป่ายุงเยอะมากดู ร้อน
นาทีได้ไหมขอพักหนึ่งก่อน
เราอยู่บนเขาทุกคนตอนนี้ มาออกกองที่เชียงดาวดูพวกพี่สอนงานดีมาก อย่างสวยทุกคนดูดิเขาบอกว่ามันไม่คัน
ขนนิ่ม
กลัวถ้าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะแบบภาษาภาคเหนือ
บงหัวงอก
อันนี้ใช่ป่ะกระปุกลำไยทุกบ้านเลยไหมครับ เรามาดูเขาทำถ่านดันทรงดับกลิ่นรองเท้า แล้วเขายังมีแชมพูสระผมจากถ่านอันนี้เพิ่งรู้ว่ามันใช้ถ่านได้ด้วย ทุกคนตอนนี้เราก็จะไปออกกองที่เชียงใหม่4 วัน 2 คืนดูสัมภาระที่ออกมา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเชียงใหม่เราเจออะไรบ้าง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> เจอกันที่เชียงใหม่แล้วล่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็อาบน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วเราจะไปนั่งทำงานกับพี่เขาดูการแต่งตัวนี้ ชุดใส่นอนเรามาดูกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้เราจะเจออะไรบ้างนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน4 วัน 2 คืนเลยคิดถึงพะโล้กับสโนว์คิดถึงแมว ทุกคนตอนนี้เราก็ได้อยู่ในห้องแล้วนะ
จะพาเธอไปเซเว่น
ผมยังไม่แห้งเลยแต่น้ำเย็นมากชอบมากแล้วตอนทำงานเราทำห้องไหนเหรอครับโอเคงั้นของในห้องพี่เลยโอ้
บริษัท
ประตูก็ไปกันทุกคนอยู่ตรงนี้กันนะ
ได้ถึงพี่เอจะขับรถตู้ ได้อะไร
โอ้โหห้องที่ปิดยากมาก
ไม่ยากหรอก
เดี๋ยวแหละ
อุ้ยผมก็ยังไม่ได้ทำเลย
โอ้โหดูแล้วหัวแอล หัวแอลไอเส้นออกมาแล้วยิก
นักท่องเที่ยวของแท้อะ
พี่ไม่ได้มาใส่ชุดเดิมชุดใหม่
ใคร ชุดเดิม
ชุดใหม่
ใช่หรอ
ตอนแรกเป็นแมวนี่เป็นหมา
ไป
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกแล้วดูที่พักอยู่ใกล้เซเว่นแล้วของกินมากดูดิเขาที่เคยถ่ายสวยสวยมันได้หายด้านมืดแหละบรรยากาศดีนะดูดิ เดี๋ยวเราปั่นจักรยานให้ดูดีกว่ามีจักรยานด้วย โอ้เบาะอย่างแหลมเลยแทงตูดเจ็บมาก จะปั่นกลับนครสวรรค์แล้วนะไปแล้ว บ๊ายบายเจอกันที่นู่น
สิบล้อต่อย
แอนจะปั่นกับนครสวรรค์แหละ
Arm ออกหน้าซอยเนี่ยได้ก่อน
เหนื่อยละเจอกันที่ดอยเชียงดาวพรุ่งนี้ทุกคนบ๊ายบาย
ก็กำลังจะนอนใช่ไหม
ฉันเห็นเธอลง story
โทรมา นาวนอนยังบอกก็ยังนะคะ เตียงห้องเธอเป็นเตียงเดี่ยวหรือว่าเตียงคู่บอกเตียงเดี่ยวเขาบอกจบแล้วไอ้เหี้ยพูดแบบแปลกว่ะ <laughs> พูดแบบเนี้ยกูบอกกูมองเตียงก่อนเลยแล้วกว้างซะด้วย <laughs> ทำไมอะเขาบอกว่าถ้าอยากรู้อะไรดีๆมาห้องพี่ต่อบอกว่าเอ๊ะห้องพี่ต่อ
ห้องนี้เหรอ คนรู้ก็แต่ห้องยังดูใหม่อยู่เลยครับ
แบบใหม่เกิน
จะได้ยินห้องใหม่สร้างบนป่าช้าเก่าอะไรเงี้ย
กลัวไม่นอนแล้วคืนนี้เกลียดแล้วพี่หลอกคนที่แบบขี้กลัวง่ายสุด
ผมไม่ได้หรอก
แต่พี่ปลุกกันมาด้วยทำไม
กูไม่อยากเดิน
แอลอุตส่าห์หลอกแล้ว
กูกลัว
ชาร์จทั้งอะแดปเตอร์ทั้งสายชาร์จทั้งอะแดปเตอร์ โอเคโอเค อยากฟังหรือไม่อยากฟังเอาแค่นี้ก่อนถ้าไม่อยากฟังพี่ไม่เล่า
มันน่ากลัวมากเลยค่ะ
ก็น่ากลัวไม่ได้น่ากลัวมากสำหรับพี่อะพี่น่ากลัวเพราะพี่อะไม่ฝันมา20 ปีแล้วจะไปถามคนว่าอยากฟังไหมถ้าไม่อยากฟังพี่ ไม่เล่า
พี่เรายัง
แล้วกูถึงโทรปลุก
ทุกคนนี่ก็เป็นเช้าวันใหม่แหละดู ความเย็นของแอร์โอ้โห หนาวมากเราจะไปขึ้นดอยที่ เชียงดาวเราไปเจอกันที่เชียงดาวดีกว่า ไปหาข้าวกินก่อนหนาว ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในป่า ยุงเยอะมากดู ในป่าไผ่ โอ้โหสวยมัน รอดเดินต่อ
บอกว่าจะสัมภาษณ์
คนตอนนี้เราอยู่ข้างบนดู
3 คนเอาไว้ตัด
สวยมาก
มีหลายๆคนอ่ะฉะนั้นมันจะได้ดูมีอะไร
ไปข้างล่างดีกว่ายุงเยอะมากไปดูพี่อาถ่าย ตอนนี้อยู่ข้างล่าง
นาทีได้ไหมขอคัดหนึ่งก่อน
เราอยู่บนเขาทุกคนตอนนี้
ได้หมดจ้ะ
1 2 3 1
นี่น้องหมาน้อย
1 2 3กล้อง speed ครับ
อ้าวไม่คุยด้วยเลย ฝนตกทุกคนคือร้อนมากดูแล้วหัวมามากเลย ร้อนนะ ที่เนี่ยเห็นปลูกต้นลำไยเยอะมากเพราะมาอยู่บนเขาด้วยมั้ง มาออกกอง <laughs> นี่มาออกกองที่เชียงดาวดูผู้พี่สอนงานดีมากพี่สอนงานแล้วเมื่อกี้เป็นดาว TikTok ล้อเล่น อย่างสวยทุกคนดูดิ อันนี้คือไผ่บนเขา เป็นช่วงหน้าฝนเหรอดูดิหน่อไม้เต็มเลยแบบมีทุกที่ ทุกคนเขาบอกว่ามันไม่คัน ต้องจับไหม
ขนนิ่ม
กลัว
ขนมันนิ่ม
เอ้ยอันนี้มันคือบุ้งหรือคือตัวใช่
บุ้งค่ะบุ้ง
ถ้าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะแบบภาษาภาคเหนือ
บุ้งหัวงอก
กลัว
จับได้
พี่มะนาว
นี่
อุ้ยพี่มะนาวจับไหม ขโมยลำไยกินเลยไหม ทุกคนตอนนี้ใกล้เลิกกองแล้วเรามาดูเขาทำวิธีการถ่านดันทรงดับกลิ่นรองเท้าแล้วเขายังมีแชมพูสระผมจากถ่านอันนี้เพิ่งรู้ว่ามันใช้ถ่านได้ด้วยตอนนี้จะเลิกกองแล้วเลิกกองเลิกกองเลิกกอง หัวมาม่าหัวมาม่าที่จริงใจ ร้อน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  ทุกบ้านที่นี่มีแต่ลำไย พรุ่งนี้เราจะไปเจอกันที่สวนกาแฟนะทุกคนไปเลย อากาศดีมากหนาวมากฝนเพิ่งตก จะพาไปดูห้องน้ำนะทุกคนดูห้องน้ำสวยมาก น้อง หนาวทุกคนดูสภาพไปดูพระอาทิตย์ขึ้นดอกไม้ยามเช้ากับคนตัวมอมๆหนาวทุกคนตอนนี้19 องศาหนาวมาก บรรยากาศดีมากทุกคนต้องมาเที่ยวนะที่ร้านกาแฟอากิปุกบนดอยเดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกพลับเพราะช่วงนี้เป็นหน้าลูกพลับสักลูก เป็นผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยที่แท้จริง
พี่เขาให้กินลูกพลับอบแห้ง หวานหวาน ทุกคนวันนี้เราเลิกกอง2 วันเรามากินสุกี้จินดากันขวดบิง เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย